แบตเตอรี่นะครับให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge หกสิบห้า วัตต์ ซึ่ง rate ราคานี้นะครับไม่มีใครให้ fast charge แบบนี้มาเลยเฮ้ย screen tone ดีว่ะ เราเราเอาการใช้ได้ครับ detail ก็ดี แล้วก็พอเปิดโหมดหน้าชัดหลังเบลอครับ ตัดขอบอยู่ในระดับดีเลยนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีครับนะครับนี่ผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการ unbox ของ realme ชื่อรุ่นไหนวะ <laughs> นึกชื่อก่อนเพราะว่าซีรีส์มันเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ Narzo นะครับ ถ้าผมเรียกไม่ถูกนะ ก็ขอไปด้วยนะครับ มันเป็นซีรีส์ใหม่ของ realme เขาซึ่งตัวเนี้ยทำมาขายในตลาดอินเดียก่อน แล้วก็เพิ่งเปิดตัวนะครับ เสร็จแล้ว realme เขาก็ส่งให้เราเลยเป็นเซตแรกๆของประเทศ หรือว่าอาจจะเป็นของโลกเลยด้วยซ้ำนะครับ เป็นตัวใหม่ละเพราะว่าเขามี สิบ แล้วก็ สิบ Pro มาแล้วเมื่อตอนต้นปีนะครับ แต่พอปลายปีเนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ Pro อะไรพวกนี้แต่ว่าตัวที่เราได้มาเนี่ยเป็น ยี่สิบ Pro นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่ของทาง realme เขานะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าไอ้ Narzo เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับผมเอาไป search ใน Google นะครับ มันมีอยู่ สองคำที่ใกล้เคียงก็คือภาษาอิตาลีกับภาษาสเปน แต่ปรากฏว่าพอผมเข้าไปดูในหน้าเว็บ realme จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ได้หมายถึงไอ้สองคำนั้นเลย <laughs> เดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังว่าแต่ละตัวเนี่ยมันหมายความว่าอะไร มันคือคำย่อมารวมกันครับ นี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ราคาเนี่ยผมยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเปิดมาด้วยราคาประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทในรุ่นท็อปนะครับ เดี๋ยวเราดูว่า realme บ้านเราเนี่ยจะเอาเข้ามาขายด้วยราคาเท่าไหร่นะครับกราบขอบคุณ realme ด้วยที่ส่งมาให้เราได้ลองเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวแล้วก็วางขายในบ้านเรานานพอสมควรเหมือนกันนะครับ แกะเลยครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ออกนะครับก็น่าจะเอาเข้ามาหรือไม่ก็เปิดตัวในบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับ realme Narzo ยี่สิบ Pro นะครับก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยข้างล่างนี้เดี๋ยวจัดให้ หน้าตาตัวกล่องเนี่ยเหมือนกันเลยกับ realme รุ่นอื่นนะครับสีเนี่ยเหมือนจะแป๊ดกว่านิดนึงมั้งแต่ก็ไม่ได้ต่างกันมาก แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะเขียนว่า realme Narzo ยี่สิบ Pro นะครับสังเกตดูว่าตัวชื่อรุ่นเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับ realme Gen เก่าๆเลย realme Gen เก่าๆเนี่ยจะเป็น realme เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro นะครับ realme เอ็กซ์ ห้าสิบ realme เจ็ด ไอ realme เจ็ด คือมันเป็นเลขแต่ว่าคำว่า Narzo เนี่ยไม่เคยโผล่มาจากที่ไหนเลยนะครับ Narzo เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นคำรวมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำมารวมกันครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีที่มายังไงเนาะอ่านี่นะครับ นี่นะ ผม search เลยนะครับ Narzo what is <laughs> N เนี่ยย่อมาจาก next level camera หรือว่ากล้องอีกระดับหนึ่งนะครับ A เนี่ยย่อมาจาก A class processor ก็คือชิประดับ A หรือว่าระดับ top top นะครับ R เนี่ยย่อมาจาก remarkable battery นะครับก็คือแบตเตอรี่ที่อึดกว่าชาวบ้านเขานั่นเองถ้าพูดง่ายๆนะครับ Z เนี่ยย่อมาจาก Sense of Design คือดีไซน์แบบเขาเรียกว่าเรียบๆอะไรประมาณนั้นมั้ง แล้วก็ O เนี่ยย่อมาจาก Outstanding Display หรือว่าหน้าจอที่ไม่เหมือนใคร ก็รวมกันแล้วก็คือ Narzo <laughs> อะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็คือที่มาของชื่อที่ผมไปอ่านในเว็บต่างประเทศมาถูกผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับสิ่งที่เขาเน้นย้ำมานะครับตัวนี้ผ่านกสทชบ้านเราเรียบร้อยแล้วดังนั้นขายในบ้านเราแน่นอนนะครับรอซื้อได้เลยส่วนราคาอย่างที่บอกครับประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทผมเองก็ไม่ทราบนะครับสิ่งที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยคือคุณจะได้ Super Dart Charge หกสิบห้า วัตต์กับแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับผมจะบอกให้ว่า หกสิบห้า วัตต์ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆนะครับผมยกตัวอย่าง OnePlus แล้วกัน OnePlus คุณจะต้องซื้อ OnePlus แปด ที นะครับราคาประมาณ สามหมื่น บาทหรือ สองหมื่นห้าพัน แต่ตัวนี้ครับราคาน่าจะไม่ถึงหมื่นคุณได้ fast charge แบบเดียวกันซึ่งถือว่าดีมากนะครับแบตเตอรี่ สี่พัน ด้วยก็คือชาร์จเร็วสุดๆแล้วใน rate ราคานี้ไม่น่าจะมีให้ใครให้ fast charge แล้วก็แบตเตอรี่แบบนี้มาเป็นจุดเด่นของเขานะ ซี พี ยู นะครับ Helio จี เก้าสิบห้า Gaming Processor นะครับแล้วก็ระบบระบายความร้อนตัวนี้เขาบอกว่าเขาใช้ carbon fiber Kevlar หรืออะไรไม่รู้แหละช่วยระบายความร้อนด้วยอีกทีนึงซึ่งผมเองก็ไม่ทราบนะครับแต่อยากจะบอกว่าชิปแรงกว่า Helio จี เก้าสิบ ที แรงกว่า เจ็ดสองศูนย์ จี แรงกว่า Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ ด้วยนะครับแต่ต้องมาทดสอบกันว่าแรงประมาณไหนเนาะเป็นชิปตัวใหม่ของเขานะครับแล้วก็หน้าจอครับเป็น Ultra Smooth Display 90Hz นะครับแต่เป็น ไอ พี เอส นะส่วนกล้องครับมีกล้องมาให้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับมีเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านเลนส์ Black and White สอง ล้านเลนส์ Depth สอง ล้านอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่ากล้องก็ครบเกมก็ครบ fast charge กับแบตก็ครบนะครับแล้วก็จอครับ 90Hz ตามสไตล์ rate ราคาประมาณนี้เลยสีที่เราได้มาก็จะเป็นสี Black Ninja นะครับซึ่งผมชอบชื่อสีแม่งมากนะ <laughs> จริงแล้วมันก็เป็นสีปกติแหละแล้วก็ลายข้างหลังจะเป็นตัว V นะครับผมไปดูภาพต่างประเทศมาละแต่ชื่อสีอะแม่งโดนใจผมมากมีสองสีสีขาวกับสีดำสีขาวเนี่ยชื่อว่า White Knight อัศวินขาวส่วนสีดำเนี่ย Black Ninja เท่นะครับโคตร gaming อ่ะเอาจริงรุ่นที่เราได้มาครับเป็นรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับซึ่งในต่างประเทศเนี่ยมันขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเดี๋ยวบ้านเราราคาไม่ทราบนะครับแต่ว่าเอาตัวท็อปเข้ามานะสำหรับบ้านเราประมาณนี้นี่คือสเปคแล้วก็ที่มาของชื่อมันซึ่งทุกคนน่าจะงงๆกันนะครับแล้วก็เครื่องนี้ยังไม่ได้โดนแกะนะยังซีลมาเรียบร้อยเลยอ่ะไม่รู้ว่า realme เขาซีลเองหรือเปล่าแต่ว่ามีแบบรอยซีลมาให้เราได้โบบะกันครับเหลืออะไรล่ะครับโบบะสิครับหนึ่งสองอ่านี่ต้องอย่างนี้อืมเปิดออกมาเร่ง Hey welcome to realme Family นะครับมีเคสมาให้นะครับนี้น่ารักอย่างหนึ่งนะ realme ไม่ว่าจะเป็นรุ่นราคาถูกหรือว่ารุ่นราคาแพงนะครับมีเคสมีฟิล์มมาให้แล้วก็เคสก็จะเป็นสี Smoke Weed Everyday แบบนี้นะครับแล้วก็คู่มือบัตรรับประกันอยู่ในนี้เนาะตัวเครื่องอยู่ข้างในครับเป็นสี Black Ninja หรือพูดง่ายๆก็คือสีดำนั่นเองครับเอาไม่ออกเว้ยน้องเขาดื้อด้านกับเราครับแหม นี่สล็อตซิมครับเป็นแบบ Triple Slot นะครับคือใส่ซิมหนึ่งได้ซิมสองได้แล้วก็ใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับสมมุติว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกไม่พอคุณก็ใส่เพิ่มไปได้เลยสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับไม่ให้สล็อต เอส ดี card มาแล้วแต่ realme Narzo 20 Pro ยังให้มาอยู่ตัวเครื่องหนามากอันนี้จับปุ๊บนี่รู้เลยว่าหนักแล้วก็หนาประมาณนึงเลยครับแล้วก็เลนส์กล้องครับยาวเป็นแถบเลยสังเกตดูบังๆเลยเดี๋ยวมาแกะดูกันครับอุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องนะครับอย่างแรกที่จะไม่มีเลยแน่นอนก็คือหูฟังนะครับ realme ไม่แถมหูฟังตั้งแต่ไหนแต่ไรและแล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จครับนี่คือไฮไลท์เลยครับหกสิบห้า วัตต์อะ Super Dart นะครับหรือว่าโคตรพุ่งนั่นเองผมประทับใจอย่างหนึ่งรู้ป่ะถ้าเกิดว่าราคาสักหมื่นหนึ่งผมก็ซื้อได้นะเพราะว่า fast charge ตัวนี้เนี่ยเมื่อตอนต้นปีผมต้องซื้อสมาร์ทโฟนราคา สี่ หมื่นสี่พัน เพื่อที่จะเอา fast charge ตัวนี้แต่ปลายปีปุ๊บเนี่ยคุณจ่ายเงินประมาณหมื่นหนึ่งหรือไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำคุณได้ fast charge แบบนี้กลับบ้านไปแล้วอ่ะผมมันน้อยใจ <laughs> กูรีบซื้อทำไมก็ไม่รู้นะครับแต่ดีครับแต่ดีดีดีสมาร์ทโฟนปกติ rate ราคาหมื่นหนึ่งหรือว่าไม่เกินหมื่นเนี่ยเต็มที่เลยสามสิบวัตต์ซึ่งคนที่ให้สามสิบวัตต์ก็คือ realme อีกเช่นเดียวกันแต่เนี้ยให้มาหกสิบห้าวัตต์อ่ะโอ้โหแล้วชาร์จโคตรพ่อโคตรแม่เร็วอย่างเงี้ยคือดีมากอันนี้ผมบอกเลยครับดีมากๆส่วนสายชาร์จนะครับ Type C to Type A นะครับยาวประมาณแปดกิโลเมตรแล้วก็เข็มจิ้มซิมแบบนี้มีมาให้นะครับรวมแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่คุณจะได้ถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปนะครับหนึ่งละตัวเครื่องนะครับสองเคสแล้วก็ฟิล์มน่าจะติดมาให้เลยนะครับสามสายชาร์จสี่อะแดปเตอร์ชาร์จแล้วก็ห้าเข็มจิ้มซิมคู่มือบัตรรับประกันนี่คือทั้งหมดของอุปกรณ์ที่แถมมาให้ในกล่อง Narzo 20 Pro ถ้าไปซื้อร้านข้างนอกอย่างเช่นตามช็อปตามโอเปอเรเตอร์นู่นนั่นนี่ถ้าเกิดเขามีโปรโมชั่นจัดร่วมนะครับขอมาอย่างหนึ่งพอหูฟังเพราะมันไม่มีหูฟังมาให้จะเป็นหูฟัง wireless ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นหูฟังที่มันมีสายก็ได้ผมว่าตัวเครื่องมันน่าจะมีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้อยู่นะนี่เห็นไหมมีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้อยู่ก็ขอหูฟังก่อนอันดับแรก <laughs> อย่างอื่นค่อยว่ากันเอาหูฟังมาให้ผมก่อนพี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมแกะเคสไว้ข้างนอกแล้วกันรอใส่รอใส่ เก็บไว้ครับอ่ะ ชุบตัวเครื่องครับความรู้สึกแรกจับเลยนะต่อให้อยู่ในห่อเนี่ยครับมันจะหนักประมาณนึงแล้วก็เครื่องเนี่ยไม่บางครับแต่อย่าลืมครับแบตเตอรี่มัน สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์จะให้มันบางก็กระไรอยู่นะครับ ฝาหลังเป็นพลาสติกนะครับเคาะปุ๊บรู้เลยเป็นพลาสติกแล้วก็ดีไซน์จะหนาๆหน่อยนะครับถ้าเกิดคุณดูดีๆนะหนาเนี่ยอาจจะด้วยหนึ่งแล้วระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้นก็ได้นะครับนี่เขาบอกมาเพราะว่า Helio จี แปดสิบ หรือว่า Helio จี เก้าสิบ ที นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่เป็นรุ่นน้องเขาเนี่ยร้อนมากแต่แรงตัวนี้น่าจะทำมาให้มันหนาเพื่อที่จะใส่แบตเยอะๆแล้วก็มีระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้นอันนี้ผมคิดไปเองนะแกะออกครับ ดีไซน์เนี่ยจะเปลี่ยนไปนะไม่เหมือนกับ realme รุ่นไหนที่ผมเคยแกะรีวิวเลยนะครับหรือว่าไม่ไม่เหมือน realme รุ่นไหนที่ผมเคยใช้เลยลายข้างหลังมันจะเป็นตัว V ครับ V เนี่ยตัวนี้เขาบอกว่าเป็นลายย่อมาจากคำว่า Victory อ่ะ Victory ก็คือชัยชนะแบบภาคภูมิสัสๆชนะแบบภาคภูมิมากอะไรประมาณนี้อันนี้ย่อมาจาก Victory นะครับก็ว่ากันไปตามสไตล์เขาครับผมเองก็ไม่รู้เขาบอกมาเนาะก็สวยดีครับสีที่ผมได้มาเป็นสี Black Ninja นะครับจะมีสีขาวอีกสีหนึ่งเป็นสี White Knight หรือว่าอัศวินขาวก็แล้วแต่คนชอบเลนส์กล้องนูนมันนิดหนึ่งครับเพราะว่าตัวเครื่องมันหนาอยู่แล้วนะครับสีสวยครับแล้วก็ตรงนี้ครับ Narzo Design by realme ครับเป็นชื่อซีรีส์ของเขาเลยนะไม่เหมือนกับซีรีส์รุ่นไหนของ realme เลยนะครับตรงขอบเครื่องนี้เนี่ยเฟรมน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเพราะว่าเคาะแล้วแข็งมากโป๊กๆเลยครับเนี่ยเคาะแล้วแข็งมากแต่ฝาหลังไม่ใช่ครับฝาหลังเป็นพลาสติก นี่ขอให้ดูเลยชัดๆนะครับตรงนี้เป็นที่ใส่เข็มจิ้มซิมนะครับแล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ฝั่งนี้เนาะแข็งแรงดีที่ตูดนะครับมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็มีลำโพงมีไมค์สนทนามีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้นะครับส่วนข้างบนก็จะเป็นตัวนี้เห็นไหมสีจะเป็นรมดำๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีลำโพงสนทนาติดฟิล์มมาให้จากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องไปติดฟิล์มเพิ่มรอดไปแล้วนะครับค่าเคสกับฟิล์มเนี่ยเห็นไหมเคสประมาณร้อยหนึ่งนะครับฟิล์มอีกประมาณร้อยหนึ่งหลุดไปแล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มส่วนฝั่งด้านขวาจะเป็นสแกนนิ้วอยู่ข้างๆนะครับซึ่งคนถนัดซ้ายอย่างผมจะลำบากนิดนึงเนาะกดเปิดเครื่องครับอ่ realme ตัวนี้เนี่ยได้ ยู ไอ ใหม่ด้วยนะครับ น่าจะเป็น realme สองจุดศูนย์ หรือว่าพูดง่ายๆคือคุณจะได้ Android สิบเอ็ด ไปด้วย ตั้งแต่แกะกล่องเลย โอ้โห เป็นไงล่ะ realme ฟรึสขึ้นมา ถัดไปครับ เราเป็นคนไทย รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วยนะครับ ข้ามสแกนใบหน้า อ่าโอเค เดี๋ยวมาเพิ่มสแกนลายนิ้วมือกันครับ สแกนลายนิ้วมือก็ถ้าใครบอกว่าสแกนลายนิ้วมือข้างๆ ตกยุคนี่ก็ต้องไปด่า iPad Air สี่ ด้วยนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น แต่ผมว่าผมชอบสแกนใต้จอมากกว่านะ แต่เข้าใจได้ครับ เพราะว่ามันเป็นจอ ไอ พี เอส แบบ 90Hz อ่ะ ยินดีต้อนรับ realme ยู ไอ เริ่มต้นใช้งาน ปึ้ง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 เอ้ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด กับ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ยังใช้ wallpaper อันเดิมอยู่นะ ดีกว่าเมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนผมเคยด่า realme ไปเรื่อง ยู ไอ แล้วเขาก็ปรับปรุงนะ นี่ถือว่าดีมากนะครับ realme ยู ไอ ตอนแรก ๆ ที่มาแบบมาครั้งแรกเลยอะ wallpaper ไม่ค่อยสวย อันนี้ wallpaper สวยขึ้น แต่ว่าผมเริ่มเบื่อ wallpaper นี้ละ เปลี่ยนให้หน่อย <laughs> เรื่องมากอีกแล้วไอ้หนุ่มนี่ สเปคโดยคร่าวๆนะครับของ realme Narzo 20 Pro นะครับ หน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus Panel เป็น ไอ พี เอส แล้วก็สแกนนิ้วอยู่ข้างๆนะครับ ไม่ได้อยู่ใต้จอเนาะ แล้วก็ไม่มีติ่งนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเล็กเนี่ยจะมีติ่ง แต่ตัวนี้จะเป็นหลุมในจอแทนก็เป็นจอ gen ใหม่ของ realme แล้วนะครับ ซี พี ยู ให้มาเป็น Helio MediaTek นะครับ จี เก้าสิบห้า RAM เนี่ยให้มาแปดกิกนะครับ Storage ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก สามารถที่จะเพิ่ม micro เอส ดี card ได้นะครับ แล้วก็เป็น สอง ซิม สี่จี นะครับ ไม่ได้เป็น ห้าจี เนาะ แบตเตอรี่นะครับให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge หกสิบห้า วัตต์ ซึ่ง rate ราคานี้นะครับไม่มีใครให้ fast charge แบบนี้มาเลย หายากมาก น่าจะเป็นตัวเดียวด้วยมั้งที่ให้ fast charge แบบพวกราคา สามสี่ หมื่นมานะครับ ชาร์จเร็วมากๆ พอร์ตเป็น Type C มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้นะครับ มีกล้องหน้าน่าจะเป็น สิบหก ล้านเนาะ แล้วก็กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้าน แปด ล้าน สอง ล้าน สอง ล้านนะครับ น่าจะถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอไปทดสอบอีกทีนึงเนาะ ลำโพงน่าจะเป็นลำโพงเดี่ยวครับ ในวันที่เขาเปิดตัวเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดตัวในบ้านเรา สเปคก็เลยยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับ Wi-Fi ห้า แล้วก็บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ครับ ก็น่าจะครบแหละกับ rate ราคานี้นะครับ น้ำหนักประมาณหนึ่งครับ ไม่เบาไม่บางนะครับ เหมาะสำหรับสาย gaming ที่ต้องการสเปคแบบอัดแน่นใน rate ราคานี้ มี สอง สีให้เลือกครับ Black Ninja เหมือนของผมใช้อยู่นะครับ เป็นซีรีส์ วี วี แบบนี้นะ แล้วก็สี White Knight หรือว่าอัศวินขาวนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ Android ที่ให้มาครับ เป็น Android สิบเอ็ด ตั้งแต่แกะกล่องนะครับ หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อน เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเป็น Android สิบเอ็ด เลยนะ อ้าว เป็น Android สิบ ครับ ยังไม่ได้เป็น Android สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ย ตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะได้อัปเดตเป็น Android สิบเอ็ด แต่ว่าเครื่องที่ผมได้มายังเป็น Android สิบ อยู่ ก็ตามนี้ครับ โอเค เดี๋ยวลองใส่เคสได้ได้ดูกันครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือเคสที่เขาแถมมาให้นะ เคสมันจะหนามากครับ แต่ความหนาคือมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาคุณใส่ปุ๊บเนี่ยนะครับ คุณจะเห็นว่าเลนส์กล้องมันจะ protect ได้หมดเลย เลนส์กล้องไม่นูนเท่าไหร่นะครับ เรียบเสมอหูกันไปเลยทีเดียวนะครับ มีการปิดเปิดจุงเปิดจุกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยผมชอบเคส realme อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ปะเวลาคุณลองสังเกตดูดีๆครับ ตรงขอบตรงเนี้ยเคสมันจะ protect ให้เว้ย สมมติว่าคุณทำหล่นแบบคว่ำหน้าจอคุณก็จะไม่แตกครับ หรือว่าคุณวางไว้กับพื้นแล้วคุณถลายอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะ เคสเจ้าอื่นไม่ค่อยทำกันมานะครับ สแกนนิ้วอยู่ข้างๆครับ ปึ๊ก เร็วใช้ได้ นี่ นี่เอานิ้วอื่นไปสแกนดูดิก็อาจจะลำบากหน่อยสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายนะครับอย่างผมเนี่ยต้องใช้นิ้วแบบนี้นะครับหรือไม่ก็นิ้วนี้หรือไม่ก็นิ้วนี้นะแต่ถ้าเกิดคนถนัดมือขวาก็ปลดล็อกได้ง่ายหน่อยนะครับก็ว่ากันไว้เนาะ feeling การ touch เนี่ยอ๋อลืมไปจอตัวนี้เป็นจอ 90Hz ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองไปดู setting หน้าจอกันนี่ refresh rate หน้าจอครับมันมีให้เลือก auto กับ เก้าสิบ นะครับแต่ว่าผมจะกดเป็น เก้าสิบ ตลอดเวลาแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าแบตเตอรี่มันจะลดมากน้อยสักเพียงไหนเท่าที่ลองเล่นมาครับเหมือนกันเลยกับหก Pro ครับ <laughs> เหมือนกันเลยกับ Realme หก Realme หก Pro จอประมาณเดียวกันเลย เนี่ยลื่นลื่นครับลื่นลื่น touch ดีครับแต่ถามว่าสู้พวก AMOLED ได้ไหมก็สู้ไม่ได้แต่ rate ราคานี้คุณต้องเลือกนะครับคุณจะเอา Super AMOLED แต่เป็น หกสิบ Hz เหมือนกับพวก Realme เจ็ด Pro หรือคุณจะเอาจอ 90Hz แต่เป็น ไอ พี เอส แบบพวก Realme หก Pro ซึ่งตัวนี้เลือกจอแบบเดียวกับ Realme หก Pro มาใช้นะครับประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น touch ดีอยู่นะมอเตอร์สั่นดีปะ โอ้มอเตอร์สั่นธรรมดาครับไม่ได้ดีเวอร์วังมากอยู่ในเกณฑ์กลางๆลำโพงหรอลำโพงน่าจะเป็นลำโพงเดี่ยวนะผมคิดไว้ก่อนนะครับเพราะ rate ราคานี้โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีลำโพงคู่มาให้ อืมเป็นลำโพงเดี่ยวจริงด้วย ดังปะ เฮ้ยใช้ได้เนี่ย โอ้แสบหูเลย ดังใช้ได้อยู่เดี๋ยวรอไว้ในรีวิวเต็มแล้วกันนะครับอันนี้มาลองเปิดให้ได้ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างลองกล้องหน่อยไหม อือฮึ ภาพคน โอเคอันนี้คือตัวอย่างภาพของ realme Narzo 20 Pro ครับนี่คือภาพปกติเอ้ยถ่ายสวยนะใช้ได้อยู่ ดู เฮ้ย เฮ้ย skin tone ดีว่ะเราเราเอาการใช้ได้ครับ detail ก็ดีเนี่ยเห็นไหมไอตัวตุ๊กตุ่นข้างหลังยังเห็นเลยใช้ได้แล้วก็พอเปิดโหมดหน้าชัดหลังเบลอครับตัดขอบอยู่ในระดับดีเลยนะกลางๆแล้วกันไม่เชิงดีมากเท่าไหร่แต่ว่ามันกล้องเดี่ยวอะแล้วเวลาคุณกางดูคอนเทนต์อะไรพวกนี้ครับติ่งมันนิดเดียวไม่ค่อยบังเท่าไหร่ชอบชอบชอบแต่ skin tone สวยครับหวานแหววเลยอะปรับแต่งได้ไหมปรับแต่งเบลอได้นี่เห็นไหม bokeh ปรับได้นะครับเปิดฟิลเตอร์ได้บ่เปิดได้อยู่อ๋อใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่มีโหมดปรับ เอ ไอ Beauty ด้วยนะครับวิดีโอล่ะกล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับอันนี้คือกล้องหน้าของ realme Narzo ยี่สิบ Pro
ทำไมหน้ามัน beauty วะแล้วไม่ปากกูแดงจังวะ <laughs> เหมือนจะมีเหมือนกับรุ่นพี่เขาเลยนะครับก็คือมันจะ beauty ให้ประมาณนึงอ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
สวัสดีครับอันนี้คือกล้องหน้าของ realme Narzo ยี่สิบ Pro
โคตรน่าเตะ
ทำไมหน้ามัน beauty วะแล้วทำไมปากกูแดงจังวะ
เออปากมันจะแดงๆเนาะ
เฮ้ยเหมือนจะมีเหมือนจะมีเหมือนกับรุ่นพี่เขาเลยนะครับก็
เหมือนกับว่ามันช่วยทำ beauty ให้นิดนึงอ่ะแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ได้แต่ว่าน่าจะ drop คุณภาพลงมาครับตามนี้เดี๋ยวต้องไปรอดูทดสอบเพิ่มเติมเอาแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ต่างกับ Realme หก Pro หรือว่า Realme เจ็ด Pro มากนักนะครับในเรื่องของกล้องหน้าเพราะว่าน่าจะใช้ตัวเดียวกันกล้องหลังล่ะลองดูกล้องหลังให้ อันนี้คือภาพนิ่ง สี่สิบแปด ล้านนะครับ อ๋อ มีโหมด Portrait มาให้ด้วย โหมด Portrait ถ่ายวัตถุได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเท่านั้นนะ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide สามารถเปิดโหมด สี่สิบแปด ล้านได้นะครับ มีโหมดสีสันตื่นตาด้วยนะ โอเค โหมดก็คือโหมด realme ทั่วไปเลยอะผมเพิ่งรีวิว realme ไปรุ่นหนึ่งครับ แบบเดียวกันเป๊ะเลย อันนี้คือโหมด สี่สิบแปด ล้าน สังเกตว่าภาพมันจะคมมากขึ้นครับ เห็นไหมนี่คือภาพปกติ อันนี้คือภาพแบบโหมด สี่สิบแปด ล้านรายละเอียด โอ้โห ในพงดงหญ้าอะไรก็จะเห็นเข้าไปใหญ่ อันนี้คือเลนส์ Ultra Wide ครับ ไม่ได้กว้างมาก เน้นสีสวยๆ แล้วก็ไม่บิดเบี้ยว depth ดีนะ depth ดีครับชิ้นเลนส์น่าจะใช้ได้อยู่เลยอะวิดีโอล่ะ วิดีโอได้สูงสุดที่ โฟร์ เค แล้วก็สามารถถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น โฟร์ เค จะได้แค่ สามสิบ เฟรมนะ เดี๋ยวลองดู โฟร์ เค ก่อน ลองดูการโฟกัสของ โฟร์ เค เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide ล่ะ อ๋อ ถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide ได้แค่ สามสิบ เฟรมนะครับ ถ้าเป็นเลนส์หลักจะได้ โฟร์ เค หกสิบ โอเค ได้ได้ได้เดี๋ยวลองดู นี่คือการทดสอบวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับของ realme Narzo ยี่สิบ Pro นะ หันไปปุ๊บ กลับมาปุ๊บ กลับมาทางนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ แว่น ปุ๊บ ออก ปุ๊บ เข้า ปุ๊บ ออก ปุ๊บ ใช้ได้ครับ ยังพอโฟกัสได้อยู่
เค สามสิบ เฟรมนะครับของ realme Narzo ยี่สิบ Pro นะ หันไปปุ๊บ กลับมาปุ๊บ กลับมาทางนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ แว่น ปุ๊บ ออก ปุ๊บ เข้า ปุ๊บ ออก ปุ๊บ เฮ้ย ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่ ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องของงานวิดีโอนี่ลองให้เล่นเฉยๆนะครับ แล้วก็มีโหมด macro พิเศษนะครับ เอาไว้ใช้ถ่ายอะไรใกล้ๆหรอ ลองดูดิ ได้อยู่ครับได้อยู่ มีโหมด macro พิเศษมาให้นะครับ มีโหมด slow motion มาให้ ซึ่ง slow motion เนี่ย คุณจะใช้ความละเอียดได้ สอง อันนะครับ ก็คือ สองร้อยสี่สิบ เฟรม กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ ถ้าเกิดว่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ย น่าจะได้ Full เอช ดี นะ สองร้อยสี่สิบ เฟรมก็จะได้เป็นแค่ เอช ดี นะครับ นี่รีวิว realme บ่อยจนรู้แล้วอะอ่า มีโหมดให้ปรับเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ พวกฟิลตรงฟิลเตอร์อะไรอย่างงี้ อือฮึให้ดู macro ก่อนก็ได้นี่ macro พอใช้ได้ครับ น่าจะประมาณสักสองล้านพิกเซลแหละ อืม นี่คือทั้งหมดในกล่องของ realme Narzo ยี่สิบ Pro นะครับ ถ้าเกิดว่าเรียกชื่อผิดหรือว่าแปลมันผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดตัวในประเทศไทยดังนั้น spec sheet ที่มันขายในบ้านเราเนี่ยมันยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราได้มาหลังจากที่มันเปิดตัวในต่างประเทศประมาณวันหนึ่งมั้ง หรือไม่ก็ได้ก่อนด้วยซ้ำอ่ะผมจำไม่ได้แล้วว่ามาหลายวันแล้ว <laughs> โอเค ใครอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมกับ realme Narzo ยี่สิบ Pro นะครับ ก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยข้างล่างนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับ วันนี้ผมตั้มกับ realme รุ่นใหม่ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ขอบคุณ realme ด้วยที่ส่งมาให้ แต่ว่ายังไงก็จะโดนด่าเหมือนเดิมครับ <laughs>